พบศพชาวเมียนมาถูกฆ่าทิ้งในป่ากล้วยบริเวณ ริมถนนสายตัดใหม่หลังที่ว่าการอำเภอแม่สอดค่ะ ร้อยตำรวจเอกชัยพงษ์หาขุนทศรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอดรับแจ้งเหตุ มีคนถูกฆ่าตายที่บริเวณไร่กล้วยและมะละกอริมถนนสายตัดใหม่ หลังที่ว่าการอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกู้ชีพกู้ภัยพิทักษ์การ ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหน้ากระต๊อบริมลำห้วยพบศพชายไม่ทราบชื่อ และสัญชาติคาดว่าเป็นชายชาวเมียนมาอายุราว 35 ปี สวมเสื้อยืดสีแดงกางเกงขาสั้นสีดำ นอนเสียชีวิตในสภาพนอนหงาย มือขวางอ หนุนอยู่ที่ท้ายทอยในสภาพนิ้วก้อยขาดหายไป บนใบหน้ามีบาดแผลคล้ายถูกทุบจนหน้าและเลือดอาบหน้า ที่บริเวณท้ายทอยมีรอยถูกของมีคมฟันจนเป็นแผลฉกรรจ์ สภาพศพส่งกลิ่นเหม็น มีหนอนที่ท้ายทอยยั้วเยี้ยออกจากบาดแผล ค่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 2 วัน ตรวจสอบรอบบริเวณ พบขวดเหล้าเล็ก2 ขวดดื่มไปหมดแล้ว มีวิทยุทรานซิสเตอร์ตกอยู่ข้างรองเท้า ห่างไปราว 4 เมตรมีจักรยาน จอดอยู่มีถุงดำ สัมภาระหลายอย่างใส่ถุงปุ๋ยไว้ มีทั้งมาม่าบุหรี่ยาเส้น เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนส่งศพไปเก็บยังโรงพยาบาลแม่สอด เพื่อรอญาติมาติดต่อ สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าไร่กล้วยดังกล่าวไม่มีคนเฝ้าคาดว่าผู้ตายกับเพื่อนคงจะนัดมากินเหล้าหลังจากเหล้าหมดเมาได้มีการทะเลาะวิวาทกัน อีกฝ่ายคาดว่าบันดาลโทสะจึงใช้มีดฟันไปที่ท้ายทอยของผู้ตาย ผู้ตายยกมือขึ้นรับทำให้คมมีดฟันจนนิ้วก้อยขาดกระเด็นล้มลง ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวผู้ตายยังคงไม่เสียชีวิต แต่ถูกกระทำการไปที่ใบหน้าเพื่อให้เสียชีวิต ส่วนผู้ตายนอนสลบจนเลือดออกมามากเสียชีวิตโดยไม่มีใครเห็น ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้เก็บหลักฐานและออกติดตามตัวคนร้ายรายนี้ต่อไป